พิเศษเหมือนกันนะครับอาจารย์
ครับผมอ้าวตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล
ครับ
นะครับ ค่อนข้างจะสูสีเลยแหละกับนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
สูสีกันสูสีกันว่างานเป็นพี่ใหญ่
อ่า แล้วก็พูดกันเลยว่านักวิเคราะห์นักทรัพย์
<laughs>
นักพัฒน์นักจัดเรียกไม่ค่อยหมดบัญชีอ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่นะครับยอมรับ
อ่า เนื่องจากคนจะมากันเยอะพอสมควร
เยอะพอสมควรครับอืม
อ่าเชิญครับอาจารย์หนึ่งครับ
ขอบคุณอาจารย์ทัศน์ครับ
เดี๋ยวผมไปห้องน้ำแป๊บ
ในส่วนของวิชาสอบเนี่ยมาดูกันก่อนนะครับ ก็จะมีในเรื่องของพรบข้อมูลข่าวสารแหละนะครับ ในเรื่องของกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนาะแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายระเบียบงานบุคคลของท้องถิ่นนะครับถ้าเทียบจากครั้งอื่นๆนะครับ ผมหัวหัวข้อ สองสาม หัวข้อนี้ก็ออกข้อสอบรวมๆกันประมาณ ยี่สิบ ข้อไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ข้อสอบก็จะออกตรงตามตัวบท นะครับเราถ้าเราเข้าใจตัวบทหรือ concept สำคัญของตัวพระราชบัญญัติเนี่ยก็น่าจะทำข้อสอบส่วนนี้ได้แต่ที่แปลกใจผมครั้งก่อนนะครับที่น่าแปลกใจสุดก็คือว่าข้อสอบนักทรัพย์เนี่ยกลับเทใจไปออกหัวข้อที่สี่ก็คือในเรื่องของมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของตำแหน่งนักทรัพย์แล้วก็มาตรฐานกำหนดตำแหน่งของตำแหน่งอื่นๆที่นักทรัพย์จะต้องรู้นะครับข้อสอบกลับเทใจออกข้อสอบที่ยี่สิบข้อพี่งงมากทุกคนนะครับข้อสอบเทใจบอกในเรื่องของ มาตรฐานการบริหารงานบุคคลนะครับมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับของท้องถิ่นมาตรฐานมาตรฐานงานท้องถิ่นนะครับว่าต้องมีตำแหน่งอะไรบ้างมีบุคลากร กำหนดบุคลากรอย่างไรนะครับมาตรฐานกลางของงานบุคคลท้องถิ่นออกข้อสอบเยอะสุดในครั้งที่แล้วในส่วนของ ของนักทรัพย์นะครับ ส่วนในความรู้อื่นๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติราชการการพัฒนาระบบราชการหลัก balanced scorecard นะครับทฤษฎี บริหารงานบุคคลนะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วเองนะครับเรื่องงานบุคคลเนี่ยนะครับ ก็จะออกในเรื่องของวันลงวันลาก็ออกนะทุกคนนะครับออกเรื่องวันหยุดวันลานะครับออกในเรื่องของบำเหน็จบำนาญเครื่องราชนะครับแล้วก็ในครั้งที่แล้วออกข้อสอบเรื่องงานวินัยด้วยทุกคนนะครับออกข้อสอบเรื่องงานวินัย นะในส่วนของ ของนักทรัพย์นะครับรวมถึงกระบวนการนะครับในการบรรจุแต่งตั้งบุคคลนะครับและครั้งที่แล้วเองเนี่ยก็จะออกข้อสอบเรื่องการจำแนกนะครับสายงานนะครับการการกำหนดความก้าวหน้าขึ้นสู่ตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับ การโยกย้ายตำแหน่งการปรับเปลี่ยนสายงานครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีการดราม่ากันพอสมควรเหมือนกันนะครับว่าออกข้อสอบนักทรัพย์ในครั้งที่แล้วเนี่ยออกข้อสอบค่อนข้างจะกว้างๆแล้วอาจจะไม่ค่อยตรงกับเนื้อหาที่ที่ประกาศสอบเท่าใดนักครับอาจารย์ครับในครั้งที่แล้วนะครับ
อืม อืม
อืม เนาะ คือข้อสอบครั้งนี้เทใจออกข้อที่สี่ก็คือเรื่องมาตรฐานกำหนดตำแหน่งไปซะเป็นส่วนใหญ่ ไปหมดแล้วนะครับเป็นเกือบหมดเลยหัวข้ออื่นๆก็จะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากวิชานักทรัพย์เนี่ย ทฤษฎีว่าด้วยการงานการพัฒนาระบบราชการเรื่อง พี เอ็ม เอส เรื่องงานบุคคลนะครับพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อะไรเงี้ยนะครับมันสามารถจะออกข้อสอบได้หลากหลายมุมหลากหลายมิติเช่นบางหน่วยงานเรื่องออกข้อสอบเรื่องการทักษะการฝึกอบรมเห็นไหมบางหน่วยงานออกทฤษฎีว่าด้วยการการพัฒนาบุคลากรนะครับมันก็แล้วสุดแล้วแต่ว่า ผู้ออกข้อสอบเนี่ยเขาต้องการที่จะวัดเราในในประเด็นไหนต่างหากนะครับในหัวข้อที่เป็นหัวข้อที่มันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ระเบียบกฎหมายข้อข้อข้อบังคับนะครับเนื่องจากว่าทฤษฎีงานบุคคลเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าถามว่าเราพอเก็งได้ไหมนะครับก็พอที่จะเก็งได้แหละว่าหัวข้อไหนสำคัญนะครับถ้าอ้างอิงจากข้อสอบเก่าๆเนี่ยก็สามารถที่จะจะจะดูเนื้อหานะของนักทรัพย์ได้เหมือนกันนะครับถามว่าน่ากังวลไหมเนี่ยก็ไม่น่ากังวลนะครับเพียงแต่อย่างที่อาจารย์อาจารย์ทัศน์บอกไปครับว่า คนสมัครเยอะคนสอบผ่านก็ค่อนข้างเยอะเรียกหมดไหมไม่หมดแน่นอนอันนี้ต้องยอมรับกันก่อนนะครับอืมครั้งที่แล้วเนี่ยออกกว้างๆเยอะเหมือนกันอาจารย์ครับ
อืม
อืมนะครับ
อาจารย์หนึ่งพูดพูดไปก่อนในส่วนตำแหน่งนักทรัพย์เดี๋ยวผมหาตำแหน่งนิติกรแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ ครับได้ครับก็ในส่วนของอ่าครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็ออกในเรื่องของเครื่องราชนะครับชั้นของเครื่องราชออกในเรื่องของเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับหลักเกณฑ์ในเรื่องของอ่าการได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับแล้วก็งานเฉพาะตำแหน่งอ่าความรู้เฉพาะตำแหน่งที่ออกในครั้งที่แล้วเนี่ยออกเรื่องความรู้การฝึกอบรมทุกคนครับออกความรู้เรื่องฝึกอบรมแล้วที่น่าน่าแปลกใจคือว่าออกข้อสอบในเรื่องของเบี้ยครับเวลาเราเดินทางไปราชการนะครับเบี้ยเลี้ยงออกข้อสอบงงมากออกข้อสอบเรื่องเบี้ยเลี้ยงนะครับออกข้อสอบในเรื่องของอ่าการกำหนดนะครับอัตราราเรทราคาค่าที่พักห้องเดี่ยวห้องคู่เดินทางไปราชการตำแหน่งไหนที่ใช้ บัตรโดยสารเครื่องบินได้ตำแหน่งไหนโดยสารเครื่องบินไม่ได้ นะครับแล้วก็เวลาก็ก็ถามว่าน้องจัดสัมมนาการสัมมนามีกี่ประเภทสัมมนาประเภทกประเภทขคืออะไรสัมมนาประเภทกต้องมีบุคลากรภาครัฐตำแหน่งใดไม่เกินกี่โคไม่เกินไม่สัดส่วนไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ สัมมนาอาหารกลางวันได้เท่าไหร่ค่าวิทยากรได้เท่าไหร่การกำหนดอัตราชั่วโมงวิทยากรกำหนดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเรามองในเลยครับเรามองในเรื่องของตัวเนื้อหาเองนะครับ ก็จะไม่ค่อยอยู่ในประกาศสอบเสียเท่าใดนักแต่ว่าก็สามารถจะติ้งต่างว่าเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลักษณะงานของน้องที่ทำเพราะอะไรครับเพราะว่าตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลนะครับ นอกจากจะทำในเรื่องของ เครื่องราชทำเรื่องของงานบุคคลการประเมินการปฏิบัติ ราชการแล้วครับ งานการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในองค์กรก็เป็นหน้าที่ของนักทรัพยากรบุคคลเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยตำแหน่งเนี้ยมันจึงมองได้กว้าง และข้อสอบก็จะออกกว้างเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ขอมาแชร์นะครับ ประสบการณ์ให้กับน้องๆนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้เนี่ยออกข้อสอบบางบางหัวข้อก็จะออกข้อสอบค่อนข้างจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นิดนึงเช่น ข้อใดต่อไปนี้คือลักษณะของการรักษาบุคลากรในองค์กรนะครับ ข้อใดต่อต่อไปนี้คือระบบการสรรหาบุคลากรที่มีคุณภาพ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ครั้งที่แล้วออกเรื่อง พี เอ็ม คิว เอ ด้วยนะครับ ที่จริง พี เอ็ม คิว เอ เนี่ยมันจะอยู่ในในวิชาของนักนักวิเคราะห์ แต่ครั้งที่แล้วออกนักทรัพย์ก็ออกเรื่อง พี เอ็ม คิว เอ นะครับ ก็คือในเรื่องของ การให้รางวัลนะครับ เกณฑ์การประเมินการให้รางวัลหน่วยงานที่มีผลการปฏิบัติราชการดีดีเด่นดีเยี่ยมนะครับเขามีหลักเกณฑ์ในการให้ให้รางวัลกันอย่างไร มีหลักเกณฑ์ในเกณฑ์ในการประประเมินองค์กร ประเมินบุคคล ประเมินบุคลากรในส่วนงานต่างๆ ในองค์กรของเราอย่างไรเลยพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญของตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลนะครับ ฉะนั้นถามว่า ในเมื่อมันออกข้อสอบค่อนข้างกว้างเนี่ย เราต้องจับยังไงครับ เราควรจะจับสิ่งที่คิดว่าเรา ทำคะแนนได้ดีก่อน นั่นคือในกลุ่มของตัวกฎหมายระเบียบข้อบังคับ ซึ่งส่วนเนี้ยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นไปตามตัวตัวบท เป็นไปตาม ระเบียบจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีประมาณ สี่สิบห้าสิบ ข้อเนี่ย ส่วนนี้เราควรจะเก็บก่อน ก็คือเก็บหัวข้อไหนครับ เก็บกลุ่มหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ควรจะเก็บก่อนนะครับ ส่วนหัวข้ออื่นเนี่ยอาจจะต้อง อ่าดูนะครับ ความรู้หลายๆส่วนเนี่ยประยุกต์เข้าด้วยกันนะครับ ส่วนระเบียบเครื่องลงเครื่องราชก็คง ออกไปตามหลักการที่ที่ควรจะเป็นในหลักการทั่วๆไปของอ่าหลักเกณฑ์การขอพระราชทานเครื่องราชอยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะน้องๆมีอะไรสงสัยซักถามสำหรับตำแหน่งนักทรัพย์ไหมครับ
อืม
นักทรัพย์เราก็จะเริ่มติวกันอาทิตย์หน้านะครับอาจารย์
อืม
เอ้ยอาทิตย์นี้สิครับวันเสาร์นะครับ
อ่า โอเคครับ
ครับ
ต่อไปผมจะมาพูดนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้ก่อนพูดในส่วนของตำแหน่งนิติกร
ครับอาจารย์ นิติกรเหรอครับครับ
นะครับ